กามโภคีสูตร สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแล ท่านอนาถบิณฑิกะ คฤหัสถ์ ท่านอนาถบิณฑิกะ คฤหบดี เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคยังที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับอนาถบิณฑิกะคฤหัสถ์คฤหบดีว่าดูก่อนคฤหบดี กามโภคีบุคคล กามโภคีบุคคล มีอยู่ในโลก10จำพวก10จำพวกเป็นไฉนคือ กามโภคีบุคคลบางคนในโลกนี้แสวงหาโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม โดยทารุณ โอ้โหเริ่มได้รุนแรงมากเลย <laughs> อันแรกโดยทารุณ ครั้นแสวงหา ได้แล้วไม่เลี้ยงตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำไม่แจกจ่าย ไม่กระทำบุญ 1กามโภคีบุคคลบางคนในโลกนี้แสวงหาทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม โดยทารุณ ครั้นแสวงหาได้แล้ว ย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำแต่ไม่แจกจ่ายไม่กระทำบุญ1กามโภคี บุคคลบางคนในโลกนี้แสวงหาโภคทรัพย์ไม่ชอบธรรมโดยไม่ชอบธรรม โดยทารุณ ครั้นแสวงหาได้แล้ว ย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำแจกจ่ายกระทำบุญกามโภคี แจกจ่ายกระทำบุญ1ผ่านไปแล้ว3ประเภทนะครับ ต่อไป กามโภคีบุคคลบางคนในโลกนี้แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม ถึงไหนแล้วนะ เดี๋ยวนึกว่า กิจกรรมขึ้นให้กด เดี๋ยวไลฟ์จะลงเอง อันนี้จะเป็นประเภทที่4ต่อไปนะครับจำพวกที่4กามโภคีบุคคลบางคนในโลกนี้แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรมและไม่ชอบธรรม โดยทารุณบ้างไม่ทารุณบ้างครั้นแสวงหาได้แล้วไม่เลี้ยงตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำไม่แจกจ่ายไม่กระทำบุญหนึ่งกามโภคี บุคคลบางคนในโลกนี้แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรมและไม่ชอบธรรม โดยทารุณบ้างไม่ทารุณ บ้าง ครั้นแสวงหา ได้แล้วย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำแต่ไม่แจกจ่ายไม่กระทำบุญหนึ่ง กามโภคีบุคคลบางคนในโลกนี้แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรมและไม่ชอบธรรมโดยทารุณบ้างไม่ทารุณบ้างครั้นแสวงหา ได้แล้วย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำแจกจ่ายกระทำบุญหนึ่ง กามโภคีบุคคลบางคนในโลกนี้แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม โดยไม่ทารุณ ครั้นแสวงหาได้แล้วย่อมไม่เลี้ยงตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำไม่แจกจ่ายไม่กระทำบุญหนึ่ง กามโภคีบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมแสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรมโดยไม่ทารุณ ครั้นแสวงหาได้แล้วย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำแต่ไม่แจกจ่ายไม่กระทำบุญหนึ่ง กามโภคีบุคคลบางคนในโลกนี้ แสวงหาโภคทรัพย์ โดยชอบธรรมโดยไม่ทารุณครั้นแสวงหาได้แล้วย่อมเลี้ยงตน ให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ แจกจ่ายกระทำบุญแต่เป็นผู้กำหนัด หมกมุ่นจดจ่อไม่เห็นโทษไม่มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์นั้นหนึ่ง โอ้โห กามโภคีบุคคลบางคนในโลกนี้แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรมโดยไม่ทารุณครั้นแสวงหาได้แล้ว ย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำแจกจ่ายกระทำบุญและเป็นผู้ไม่กำหนัดไม่หมกมุ่นไม่จดจ่อเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์นั้นหนึ่ง ดูก่อนคหบดี ในกามโภคีบุคคล10จำพวกนั้นกามโภคีบุคคลผู้แสวงหาโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม โดยทารุณ ครั้นแสวงหาได้แล้วย่อมไม่เลี้ยงตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำไม่แจกจ่ายไม่กระทำบุญ กามโภคีบุคคลนี้ ควรติเตียนโดยสาม ควรติเตียนโดยสามสถานคือ ควรติเตียนโดยสถานที่หนึ่งว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรมโดยทารุณ ควรติเตียนโดยสถาน ที่สองว่า ไม่เลี้ยงตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำควรติเตียนโดยสถานที่สามว่าไม่แจกจ่ายไม่กระทำบุญ กามโภคีบุคคลนี้ควรติเตียนโดยสามสถานนี้ กามโภคีบุคคลผู้แสวงโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรมโดยทารุณครั้นแสวงหาได้แล้ว ย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำ แต่ไม่แจกจ่ายไม่กระทำบุญ กามโภคีบุคคลนี้ การติเตียนโดยสองสถาน ควรสรรเสริญโดยหนึ่งสถานคือ ควรติเตียนโดยสถานที่หนึ่งว่าแสวงหาโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม โดยทารุณ ควรสรรเสริญโดยสถานเดียวว่าเลี้ยงตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำ ควรติเตียนโดยสถานที่สองว่าไม่แจกจ่ายไม่ทำบุญ กามโภคีบุคคลนี้ควรติเตียนโดยสองสถานนี้ ควรสรรเสริญโดยหนึ่งสถานนี้ กามโภคีบุคคลผู้แสวงหาโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม โดยทารุณ ครั้นแสวงหาได้แล้ว ย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำ แจกจ่ายกระทำบุญ กามโภคีบุคคลนี้ ควรติเตียนโดยหนึ่งสถาน ควรสรรเสริญโดยสถานสอง คือ ควรติเตียนโดยหนึ่งสถานว่าแสวงหาโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม โดยทารุณ ควรสรรเสริญโดยสถานที่หนึ่งว่าเลี้ยงตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ ควรสรรเสริญโดยสถานที่สองว่าแจกจ่ายกระทำบุญ กามโภคีบุคคลนี้ควรติเตียนโดยหนึ่งสถาน ควรสรรเสริญโดยสองสถานนี้ กามโภคีบุคคลผู้แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรมและไม่ชอบธรรม โดยทารุณบ้าง ไม่ทารุณบ้าง ครั้นแสวงหาได้แล้ว ย่อมไม่เลี้ยงตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำ ไม่แจกจ่าย ไม่กระทำบุญ กามโภคีบุคคลนี้ควรสรรเสริญโดยหนึ่งสถาน ควรติเตียนโดยสามสถาน คือ ควรสรรเสริญโดยหนึ่งสถานว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม โดยไม่ทารุณ ควรติเตียนโดยสถานที่หนึ่งว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม โดยทารุณ ควรติเตียนโดยสถานที่สองว่า ไม่เลี้ยงตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ ควรติเตียนโดยสถานที่สามว่า ไม่แจกจ่าย ไม่กระทำบุญ กามโภคีบุคคลนี้ควรสรรเสริญโดยหนึ่งสถานนี้ ควรติเตียนโดยสามสถานนี้ กามโภคีบุคคลผู้แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรมและไม่ชอบธรรม โดยทารุณบ้าง ไม่ทารุณบ้าง ครั้นแสวงหาได้แล้ว ย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ แต่ไม่แจกจ่ายไม่กระทำบุญ กามโภคีบุคคลนี้ควรสรรเสริญโดยสองสถาน ควรติเตียนโดยสองสถาน คือ ควรสรรเสริญโดยสถานที่หนึ่งว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม โดยไม่ทารุณ ควรติเตียนโดยสถานที่หนึ่งว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม โดยทารุณ ควรสรรเสริญ โดยสถานที่สองว่า เลี้ยงตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ ควรติเตียนโดยสถานที่สองว่าไม่แจกจ่ายไม่กระทำบุญ กามโภคีบุคคลนี้ ควรสรรเสริญโดยสองสถานนี้ ควรติเตียนโดยสองสถานนี้ กามโภคีบุคคลผู้แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรมและไม่ชอบธรรม โดยทารุณบ้าง ไม่ทารุณบ้าง ครั้นแสวงหาได้แล้ว ย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำ แจกจ่ายกระทำบุญ กามโภคีบุคคลนี้ควรสรรเสริญโดยสามสถาน ควรติเตียนโดยหนึ่งสถาน ควรสรรเสริญโดยสถานที่หนึ่งว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม โดยไม่ทารุณ ควรติเตียนโดยหนึ่งสถานว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม โดยทารุณ ควรสรรเสริญโดยสถานที่สองว่าย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ ควรสรรเสริญโดยสถานที่สามว่าแจกจ่ายกระทำบุญ กามโภคีบุคคลนี้ควรสรรเสริญโดยสามสถานนี้ ควรติเตียนโดยหนึ่งสถานนี้ กามโภคีบุคคลผู้แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม โดยไม่ทารุณ แสวงหา ครั้นแสวงหาได้แล้ว ไม่เลี้ยงตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ ไม่แจกจ่าย ไม่กระทำบุญ กามโภคีบุคคลนี้ควรสรรเสริญโดยหนึ่งสถาน ควรติเตียนโดยสองสถาน คือ ควรสรรเสริญโดยหนึ่งสถานว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม โดยไม่ทารุณ ควรติเตียน โดยสถานที่หนึ่งว่าไม่เลี้ยงตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ ควรติเตียนโดยสถานที่สองว่าไม่แจกจ่ายไม่กระทำบุญ กามโภคีบุคคลนี้ควรสรรเสริญโดยหนึ่งสถานนี้ ควรติเตียนโดยสองสถานนี้ กามโภคีบุคคลผู้แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม โดยไม่ทารุณ ครั้นแสวงหาได้แล้ว ย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำ แต่ไม่แจกจ่ายไม่กระทำบุญ กามโภคีบุคคลนี้ ควรสรรเสริญโดยสองสถาน ควรติเตียนโดยหนึ่งสถาน คือ ควรสรรเสริญโดยสถานที่หนึ่งว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม โดยไม่ทารุณ ควรสรรเสริญโดยสถานที่สอง ควรสรรเสริญโดยสถานที่สอง ว่า ย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำ ควรติเตียนโดยสถานที่หนึ่งว่า ไม่แจกจ่าย ไม่กระทำบุญ กามโภคีบุคคลนี้สรรเสริญโดยสองสถานนี้ ควรติเตียน โดยหนึ่งสถานนี้ กามโภคีบุคคลผู้แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม โดยไม่ทารุณ ครั้นแสวงหาได้แล้ว ย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำ แจกจ่ายกระทำบุญ แต่เป็นผู้กำหนัด หมกมุ่น จดจ่อ ไม่เห็นโทษ ไม่มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์นั้น กามโภคีบุคคลนี้ควรสรรเสริญโดยสามสถาน ควรติเตียนโดยหนึ่งสถาน คือ ควรสรรเสริญโดยสถานที่หนึ่งว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม โดยไม่ทารุณ ควรสรรเสริญโดยสถานที่สองว่า ย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำ ควรสรรเสริญโดยสถานที่สามว่า แจกจ่าย กระทำบุญ ควรติเตียนโดยสถานที่หนึ่งว่า เป็นผู้กำหนัด หมกมุ่น พัวพัน ไม่เห็นโทษ ไม่มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์นั้น กามโภคีบุคคลนี้ควรสรรเสริญโดยสามสถานนี้ ควรติเตียนโดยหนึ่งสถานนี้ กามโภคีบุคคลผู้แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม โดยไม่ทารุณ ครั้นแสวงหาได้แล้ว ย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำ แจกจ่ายกระทำบุญ และไม่กำหนัด ไม่หมกมุ่น ไม่จดจ่อ เห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์นั้น กามโภคีบุคคลนี้ควรสรรเสริญ โดยสี่สถาน คือ ควรสรรเสริญโดยสถานที่หนึ่งว่าแสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม โดยไม่ทารุณ ควรสรรเสริญโดยสถานที่สองว่า ย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำ ควรสรรเสริญโดยสถานที่สามว่า แจกจ่ายกระทำบุญ ควรสรรเสริญโดยสถานที่สี่ว่า เป็นผู้ไม่กำหนัด ไม่หมกมุ่น ไม่พัวพัน เห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์นั้น กามโภคีบุคคลนี้ควรสรรเสริญโดยสี่สถานนี้ ดูก่อนคหบดี กามโภคีบุคคล10จำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก บรรดากามโภคีบุคคล10จำพวกนี้ กามโภคีบุคคลผู้แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม โดยไม่ทารุณ ครั้นแสวงหาได้แล้ว ย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำ แจกจ่ายกระทำบุญ และเป็นผู้ไม่กำหนัด ไม่หมกมุ่น ไม่จดจ่อ เห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์นั้น นี้เป็นผู้เลิศ ประเสริฐ เป็นผู้ นี้เป็นผู้เลิศประเสริฐ เป็นใหญ่สูงสุด ดีกว่ากามโภคีบุคคล10จำพวกนี้ ดูก่อนคหบดี นมสดเกิดจากแม่โค นมส้มเกิดจากนมสด เนยข้นเกิดจากนมส้ม เนยใสเกิดจากเนยข้น หัวเนยใสเกิดจากเนยใส หัวเนยใส โลกกล่าวว่า เลิศกว่านมส้ม ขอไปครับ หัวเนยใส โลกกล่าวว่าเลิศกว่านมสดเป็นต้น เหล่านั้นฉันใด กามโภคีบุคคลผู้แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม โดยไม่ทารุณ ครั้นแสวงหาได้แล้ว ย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำ แจกจ่ายกระทำบุญ และเป็นผู้ไม่กำหนัด ไม่หมกมุ่น ไม่จดจ่อ เห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์นั้น นี้เป็นผู้เลิศประเสริฐ เป็นใหญ่สูงสุด ดีกว่ากามโภคีบุคคล10จำพวกนี้ ฉันนั้น จบสูตร สาธุครับ
สุดยอดเนาะ
โอ้
สุดยอดมากเลยค่ะสาธุ อนุโมทนาสาธุค่ะ
งานเข้าพอดีเลยครับ <laughs> งานเข้าพอดีเลย
<laughs> พี่ต้องเข้าห้องใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่อ่านเลยนะ
ครับ ครับ
หรือว่าน้องแต่ลงเลย
เดี๋ยวฝากพี่อ้อม
น้องอยากลงก็ลงได้นะ
เดี๋ยวฝากพี่อ้อมไว้ก่อนก็ได้ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยมาจบเนาะ
เผื
เดี๋ยวค่อยมาจบรายการเนาะ
่อพี่ปิงปองอยากจะสรุปในพระสูตรนี้นะครับ อีกสักครั้งหนึ่ง
โอเคแต่อันเนี้ยคุณปิงปองสรุปให้ฟังแล้วนะเมื่อกี้อะ
ครับ แล้วครับ
<laughs> ค่ะ
ครับงั้นนี่ขอฝากก่อนนะครับ
ค่ะ
งานเข้า <laughs> ต้องวิ่งอีกแล้ว
ล่วงอ๋อล่วงคุณปิงปองขึ้นไหมคะ ล่วงค่ะ อุ้ยฟังข้อที่10แล้วรู้สึกโอ้มันจริงๆนะอะไรเงี้ย
นิกฝากพี่อ้อมด้วยนะครับ ดึงขึ้นได้อยู่เนาะพี่อ้อมดึงขึ้นได้อยู่เนาะ
ดึงได้ดึงได้ค่ะ
ครับนิกฝากด้วยนะครับ
แต่ว่าคุณปิงปองยังอ๋อคุณปิงปองบอกได้
ครับผม แต่ทำไมนิกยังเห็นว่าพี่ปิงปองยังอยู่
เออจริงนะมันแปลกๆนะคะเนี่ยเป็นอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
<laughs> พี่ก็ว่างั้นแหละยังอยู่นะพี่เข้าไปดูแล้วมันเป็นสีแดง
<laughs>
เป็นอะไรอ่ะ คุณปิงปอง
อ่า ไม่เห็นตัวเองเลยค่ะ
อ้าวตายเลย
มองไม่เห็นตัวเองเลยอะ
ล่องหนคุณปิงปองล่องหน <laughs> มันไม่มีช่องด้วยซ้ำ
ฝากด้วยนะครับ นิกต้องวิ่งแล้ว
ค่ะ
ครับ ฝากพี่ปิงปองแล้วก็ฝากพี่อ้อมด้วยครับ พี่เปิ้ลกำลังจิบกาแฟ
ค่ะ จริงเหรอทำไมเออ จริงอ่ะ ยังไม่มีใครลงไปเลยนะ
ไม่เห็นพี่เปิ้ลเลยอะแล้วก็ไม่เห็นตัวเองด้วย
ค่ะ ค่ะ
เห็นแต่
ข้อที่10 นี่อันนี้เลยค่ะนะ
กับอ้อม
ข้อที่10เนี่ยโอ้เลิศมากเลยนะคะ ฟังแล้ว
ใช่
มันแบบอันนี้
นั่นแหละอย่างที่บอกอ่ะ
ว่าไม่ยึดติดไม่ยึดติดไม่หมกมุ่นในที่เราหามาได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
การอุปมา ใช่ค่ะ ประเด็นก็คือนมอ่า นมสดเกิดจากแม่โคเนี่ยนมส้มเกิดจากนมสดเนี่ย เนยข้นเกิดจากนมส้มเนี่ยแล้วก็เนยใสเกิดจาก เนยข้นเนี่ยหัวเนยใสปรากฏว่าเลิศที่สุดแล้วเนี่ยอันนี้พระองค์อุปมาเรื่องบุคคล10จำพวกนี่แหละ ว่าที่เลิศที่สุดก็คือ
อ๋ออืม
จำพวกที่10ใช่ไหมทั้งหมดมี10จำพวกเนาะ
ค่ะ
อืม
ฟังจำพวกที่10นี่ขนลุกเลยนะคะ มันติ๊กบอก
ค่ะ นั่นแหละโยนิโสมนสิการ ทำไว้ในใจโดยแยบคายจึงทำให้คุณอ้อมอ่ะ
ค่ะ
ขนลุก เกิดปิติค่ะ
อืม ส่วนมากมันจะเป็นแบบว่าหาได้มาก็จะหลงใหลในทรัพย์เนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ <coughs>